เป็นกระเป๋าสะพายนะคะ กระเป๋าสะพาย นี่ค่ะเพื่อนๆ สูง 11 ยาว 11 นิ้วนะคะ สูง 11 นิ้ว กว้าง 11 นิ้วนะคะ สายนี้ปรับเลื่อนได้นะคะสะพายก็ได้หิ้วก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ ตัวนี้สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ สีครีมนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้หลัง 3 หน้า 3 ดอกไม้ล้อมรอบคือ 6 ดอกนะคะเพื่อนๆสีโอรสค่ะ สีโอรสมีพู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมอ่อนนะคะเพื่อนๆเป็นถุงย่ามนะคะ ถุงย่าม หรือว่าเราจะเป็นแกะเป็นถุงแกงก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะด้านในมีโทรศัพท์นะคะแม่อรใส่โทรศัพท์อยู่นะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ ความยาวความกว้างนี้จะอยู่ที่ 11 นะคะ 11 เกือบ 12 นิ้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่ก็เป็น 11 นะคะ ความสูง 11 เกือบ 12 นิ้วนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ 290 นะคะ ทักด่วนเลยนะคะเพื่อนๆ 290 ทักด่วนเลยค่ะ